ข่าวที่น่าตื่นเต้นของ วงการ ROCK นะคะสำหรับแฟน ROCK บ้านเราก็คือการที่วง X Japan เนี่ยจะมาเล่นในเมืองไทยหลังจากรอคอยมานานในวันที่ 8 พฤศจิกายน นี้เราก็ชวนคุณมันตรา นักข่าวสายบันเทิงของเรามา ตอบคำถามว่าเอ๊ะ ผลตอบรับกระแสตอนนี้พอเริ่มข่าวออกมาว่า วงจะมาเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันที่เปิดขายบัตรสำหรับประชาชนทั่วไปนี่นะคะคือวันที่ 21 ที่ผ่านมาใช่แต่สำหรับแฟนเพลงนะคะผู้จัดก็เหมือนรู้ใจให้ลงทะเบียนก่อน
ที่ผ่านมา
ใครที่อยากจะซื้อบัตรก่อนสามารถลงทะเบียนแล้วก็ไปรับบัตรคิวเพื่อจะรับบัตรชมคอนเสิร์ตจริงได้ในวันที่
อืม
20 ก็คือก่อน ประชาชนทั่วไป 1 วัน
อืม
ทีนี้ด้วยความที่ X Japan วงที่แฟนๆรอคอยมานานอาจจะเรียกว่าเกินกว่า 10 ปีที่ แฟนเพลงชาวไทยรอติดตามชม
ค่ะ ก็แฟนพันธุ์แท้
ก็ มีปรากฏการณ์ที่น่าดีใจสำหรับวง X Japan นะคะก็คือ มีแฟนเพลงหลายคนไปรอ ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
อืมวันเปิดขายบัตรวันแรก
ไปรอตั้งแต่วันที่ 19 ค่ะ
อ๋อรอก่อนหนึ่งวันโอ้โหยิ่งกว่าโดนัทเนี่ย
ใช่ มีอยู่คนแรกที่ไปถึงคือเป็นคิวแรกที่ไปถึงเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไปถึงตั้งแต่ 25 ชั่วโมงก่อนที่ห้างจะเปิด
โอ้
คือเกิน 1 วันนะคะ25 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็มีแฟนๆคนอื่นทยอยต่อคิวกันไปเรื่อยๆทราบมาว่า ก่อนที่ห้างจะเปิดนะคะมีแฟนเพลงไปรอมากกว่า 300 คน
อืมคนแรกที่ไปนี่คือสงสัยว่าจะต้องการบัตรใบแรกเลยในประเทศไทย
น่าจะเป็นไปได้อยากจะได้ number 0001 อะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอยากจะทราบว่าทำไมวงเนี้ยก่อตั้งมานานทำไมถึงแบบครองใจคนไทยแล้วก็ แฟนๆทั่วโลกเป็นที่โด่งดังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นวงจากประเทศญี่ปุ่นแต่ที่รู้มาก็คือดังทั่วไปและในเมืองไทยเนี่ยก็ ไม่ได้มาแต่ก็ครองใจแฟนมาเป็นเวลานาน
เริ่มทีแรกนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า X Japan เนี่ยเป็นวง ROCK ที่สร้างกระแส ที่เรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในญี่ปุ่นตอนนั้น
ค่ะ
เพราะว่าวงนะคะเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1982 ซึ่งก็เป็นเวลาเกือบจะ
อืม
30 ปีมาแล้ว ในช่วงนั้นนะคะญี่ปุ่นยัง วงการเพลงเนี่ยยังไม่หวือหวาเท่าในตอนนี้
ก็ยังเป็นป๊อปส่วนใหญ่นะคะ
ยังเป็น ป๊อปส่วนใหญ่ X Japan มาถึงเนี่ยด้วยดนตรีที่เรียกได้ว่าล้ำสมัย ที่สุดแล้วในยุคนั้น
อืม
บวกกับภาพลักษณ์ของวงแล้วก็บุคลิกของ นักดนตรีแต่ละคน มันก็เลยเป็นเหมือนกับการปลดแอก ทางด้านวัฒนธรรมดนตรีอย่างหนึ่ง
อืม
ของวัยรุ่นญี่ปุ่นในตอนนั้น
ค่ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยวงเนี้ยเคยจะมาเล่นเมืองไทยไหมคะ
มีค่ะเคยมีข่าวว่าจะมาเล่นในช่วงปี 2008 ตอนนั้นเห็นว่าจะ
ก็ 3 ปีที่แล้ว
ใช่เห็นว่าจะนำ production ที่ใหญ่ที่สุดมา เห็น คุยกันถึงขนาดที่ว่าอาจจะต้องไปจัดคอนเสิร์ตที่สนามศุภชลาศัยเลยทีเดียว
อืม
แต่ว่าก็แฟนๆก็ผิดหวังนะคะเพราะว่า
ก็ยกเลิกไปอ๋อค่ะแล้วการมาครั้งนี้เนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มรูปแบบนะคะ
cancel ไปค่ะ คิดว่าน่าจะเต็มรูปแบบค่ะอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องเทคนิคบางอย่างเพราะว่าสถานที่จัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะจะเป็นImpact นะคะอาจจะ ความกว้างหรืออะไรอาจ จะไม่เท่ากับ stadium ใหญ่ๆในญี่ปุ่นที่เขาเคยจัด
อืมจริงวง ROCK เขาอยากอาจจะอยาก outdoor แต่บ้านเรามันคงลำบากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ย มันเป็นไปได้ไหมคะพวกวงที่เหมือนกับอยู่นานๆแล้วมารวมกันใหม่มาออกทัวร์เนี่ยก็เป็นกระแสเป็นเทรนด์ที่ออกทำให้กระแสแฟนยิ่ง คลั่งไคล้มากขึ้นอีกมีส่วนไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าตั้งแต่แตกวงไปในปี 1998 เนี่ยนะคะในช่วงที่มือกีตาร์ฮิเดะ ที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ย
ค่ะ
X Japan ก็ไม่ได้หายไปนะคะมีการนำชีวิตของฮิเดะเนี่ยมาเป็น ละครเพลงมีการสร้าง
อืม
museum ชีวประวัติของเขาคือแฟนๆก็ยังให้การติดตามสมาชิกต่างๆของ X Japan ไม่ว่าจะไปทำโปรเจกต์เดี่ยวหรือไปทำงานกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้เป็นวงที่มี
ค่ะ
แฟนๆติดตามโดยตลอดแม้จะ แตกวงไปทีนี้พอมารวมตัวกันอีกครั้ง ก็ยิ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจขึ้นไปอีก แฟนๆก็รอฟัง อัลบั้มชุดใหม่เพลงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งเมืองไทยก็ค่อนข้างโชคดีเพราะว่าเขากลับมา World Tour เนี่ยได้ข่าวว่าไปที่อเมริกา
ใช
เสร็จแล้วเมือง่ไทยเนี่ยก็เป็นลำดับแรกๆเลยที่ X Japan ให้ความสำคัญที่มาพบกับแฟนๆ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าใครถ้าเป็นแฟนก็ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วเราไม่สามารถสบประมาทแฟน วง ROCK ญี่ปุ่นวงนี้ได้ค่ะ